สวัสดีค่ะ พบกับ Soft Smile แล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมาผสมพันธุ์ บอนสีค่ะ พอดีเขาบานอยู่ วันนี้มี3ต้นนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาผสมพันธุ์เขาค่ะ แต่ว่าเวลาเหมาะสมก็คือตอนช่วงกลางคืนค่ะเขาจะ เกสรเขาจะ ออกมาเยอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะผสมแบบไหน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกของ Bubble Red นะคะ อันนี้ก็จะเป็น มิ่งมหามงคลค่ะ อันนี้ รวยล้นฟ้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตัดนะคะ ตัดก่อน อุปกรณ์แล้วก็จะมีพู่กันค่ะ มีพู่กันแล้วก็มีกรรไกรนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ ออกเลยนะคะ ตรงข้างล่างนี่จะเป็น เกสรตัวเมียนะคะ ตัดรอบๆเลยค่ะ วันนี้เราก็จะตัดเป็น แฉกๆแบบนี้นะคะ เพื่อเวลา น้ำโดนน้ำโดนอะไรเขาก็จะได้ไหลลงจะได้ไม่ขังนะคะ จะได้ไม่เน่าค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียเนี่ยเราแตะเดี๋ยวเขาจะเป็น เหนียวๆนะคะ เป็นเมือกๆเหนียวๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเอาเกสร ของต้น รวยล้นฟ้า นะคะก็จะติดมากับ พู่กันนะคะแล้วเราก็จะเอามาแตะ เกสรตัวเมียค่ะ ค่ะแล้วก็จะมาแตะตรงนี้นะคะนี่ เกสรตัวเมียมันจะ มีเมือกเหนียวๆหนึบๆนะคะ แล้วก็เอามาแปะแปะรอบๆเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บับเบิลเรดเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็ พ่อพันธุ์ก็จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะก็อันนี้แล้วเราก็จะเอา มันพอมีเหลืออยู่
Way back a year ago, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.
เราก็จะมาผสมกับ มิ่งมหามงคลค่ะ ก็แตะแตะตรงนี้นะคะ เกสรของตัวผู้ของ รวยล้นฟ้ามาแปะ กับมิ่งมหามงคลค่ะ ก็ถ้าเขาติดฝักแล้วก็จะได้ พันธุ์ลูกไม้ ชนิดใหม่ค่ะ แล้วเราก็จะให้ บับเบิลเลสเป็นพ่อพันธุ์บ้างค่ะแล้วก็เอาเกสรตัวผู้ของบับเบิลเลสนะคะ เกสรตัวผู้ของบับเบิลเลส มาผสมกับรวย ล้นฟ้าค่ะ อันนี้ก็จะให้รวยล้นฟ้าเป็นแม่พันธุ์ เราต้องผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ แต่ถ้าเรามีบานดอกเดียว เราก็ผสมตัวเขาเองก็ได้ค่ะ แต่มันก็จะไม่ได้ สายพันธุ์ที่ แปลกใหม่นะคะ ถ้าเราอยากได้สายพันธุ์ที่แบบแปลกใหม่ขึ้นมาแล้วก็เอา คนละสายพันธุ์มาผสมพันธุ์กันค่ะ แล้วเราก็เอาถุง มาสวมปิดไว้นะคะ เพื่อป้องกัน แมลง เข้ามารบกวนนะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบไว้แล้วก็ถุงเราก็จะเจาะรูนะคะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะเจาะรูค่ะ แล้วก็เอาหนังยางรัดไว้หลวมๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเขาติดก็ก้านเขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเป็น เหมือนท้องนะเป็นกลมๆค่ะ เป็นกลมๆแล้วออกเป็น ป้อมๆกลมๆนะคะ แล้วก็ก้านเขาก็จะแข็งแรงอยู่นะคะ แก้มก้านเขาก็จะไม่ล้มค่ะ ถ้าเขาติดนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ติด ก้านเขา ก็จะ ล้มลงค่ะเขาก็จะเหี่ยวเฉาไปค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะ ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูค่ะว่าเขาจะติดหรือไม่ติดค่ะ ก็ถ้าเขาออกฝักแล้วก็ประมาณ เดือนหนึ่งค่ะฝักเขาก็จะแก่แล้วก็สามารถเก็บเมล็ดเขาได้นะคะ ค่ะ รอลุ้นกันค่ะว่าการผสมพันธุ์ครั้งแรกของเราจะเป็นผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการผสมพันธุ์บอนสี โดยการผสมเกสรของเขานะคะ ก็เราก็จะผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ แล้วก็จะผสมไขว้กันนะคะ รอลุ้นกันค่ะว่าการผสมพันธุ์ครั้งนี้เขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเขาจะ ติดเป็นฝักหรือเปล่า ก็อีกประมาณ 30 วันค่ะ ก็ถ้าเขาเป็นฝักเราก็สามารถเก็บเขา ไป ไว้เพาะพันธุ์ต่อไปได้ค่ะ ก็รอลุ้นกันค่ะสำหรับมือใหม่ค่ะ ผสมเกสรบอนสีนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ